พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๋า เพื่อนๆ ยาย มาเด้อ มาเก็บผักอีตู่พี่น้อง ฮัลโหล อยู่ไสกันเนาะ มาเอาผักอีตู่ไปแกงอ่อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยายเก็บผักอีตู่นี่ พอไปขายตามบ้านให้ตา พอได้ค่าขนมนะพี่น้อง กำละ 5 บาทจ้า ขายตามบ้านนะพี่น้อง มารับซื้อแหน่เด้อ ไผมักแกงอ่อม แกงอ่อมหมู แกงอ่อมเนื้อพี่น้อง ยายตัดกำไว้ขาย กำละ 5 บาทบ่แพง มาซอยกันซื้อแหน่ อุ้ย เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ ซื้อแหน่เป็นหยัง แค่ 5 บาทเอง บ่แพงดอก เอาไปแกงอ่อมเนาะ เห็นพี่น้องชอบแกงอ่อม เป็นตาแซ่บเด้ มาเอาเด้อนี่ มาเอาเด้อ นี่ยายเก็บได้หลายเติบเลยเด้ นี่ อันนี้ก็จะเก็บงามๆ พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย งามคักยังวะ เก็บแล้วก็กำพี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อ มักแกงอ่อม เห็นพี่น้องแกงอ่อม โอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเด้ ยายก็อยากกินเนาะ มาเอาไปแกงสู่ยายกินหน่อยเด้อ ผักคุณตู่ หรือว่าผักอิหยัง ผักนางรักเนาะพี่น้องเนาะ ผักนางรัก หรือว่าน้องตู่นะคะ นี่พี่น้อง นี่ งามงามเด้ ตาเพิ่นปลูกพี่น้อง ต้องเอาเฮ็ด หดน้ำทุกมื้อทุกมื้อ เช้ามาก็หดแต่น้ำนี่ จนว่ามันงามปานนี้ แล้วทีนี้ก็ตัดบ่เป็นดอกเด้เพิ่นน่ะ ให้ยายตัดให้ <laughs> มายายสิตัด แล้วยายก็สิกำให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ว่ะ ขยันหลายว่ะพี่น้อง มาเด้อ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านใน สนใจผักอีตู่มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปแกงอ่อมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ยายก็เก็บง่ายๆ นึงดอก หนีบเอา หนีบเอา โอ้ย กว่าจะได้แต่ละกำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่แม่นง่ายๆ เด้อ มันเสียดายเนาะ ถึงจะเอาทิ้งก็ได้ เอาไป เอาเงามันสักหน่อยนึง โอ้ย อันผู้ใดมักแกงอ่อม คักโพดแล้ว มาเด้อ มาเอาเด้อ ฝนครึ้มพี่น้องเอ้ย วันนี้มืดตึ๊บ เมื่อคืนตกอย่างแฮงเลยเด้อ บ้านยายฝนตกนะเมื่อคืน บ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้า ขอเสียงหน่อย ยายพัดมาแล้วจ้า มาพร้อมกับผักอีตู่ แกงอ่อมเด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่กำหนึ่งพี่น้อง อุ้ย กำใหญ่อยู่เด้ 5 บาทอันนี้ นี่ ยายไปกำจั่งซี้โลด <laughs> ง่ายๆ เนาะ โอ้ย นี่ 5 บาทจะเอาปานใด สายบ่ได้มาหดน้ำซอยเนาะ นี่ เสร็จแล้วพี่น้อง 5 บาทจ้า กำใหญ่บ่ กำใหญ่อยู่เด้ล่ะ แกงได้ตรงสองหม้อพอเด้เนาะ นี่ นี่ 5 บาทเอง บ่แพง บ่แพงดอกนี่ เฮ้ย ซ้ำซี่ละนี่ กับบักเอฟนี่ บ่ซื้อให้มันฮู้ไปเป็นหยัง บ่ซอยซื้อเด้อ เอาไปแกงอ่อมเนื้องัว เนื้อหมู ไก่จั่งซี้เนาะ แซ่บแท้เด้พี่น้องเด้อ นี่ นี่เห็นไหม บ่แพงเนาะ สำหรับคนบ่ได้ปลูกมันบ่แพง ซื้อเถอะ มันบ่แพงดอกพี่น้อง นี่ ยายก็เก็บได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง ได้หลายกำแล้วเด้ นี่ นี่ ได้หลายกำแล้วนี่ <laughs> ได้หลายกำแล้วนี่ 5 บาทไม่แพงเนาะพี่น้องเนาะ ไม่แพงดอก มาซื้อเด้อ นี่ เต็มได้เยอะแล้วล่ะ ว่าจะเอาจัก 100 กำเนาะ สิได้บ่ กำละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย